สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้เราอยู่ที่ ฮักนะชวมิตร นะครับผม ชวมิตร เป็นรถแห่ชวมิตรนะครับรถแห่เพิ่นสิบสองล้อเพิ่นกำลังเตรียมของไปออกงานครับพี่น้องเฮามานี่มา มาจ้างรถแห่ว้าย บ่แม่นนะครับ มาซื้อคีย์บอร์ด กับอาจารย์ต้านะครับ ผมมาเอาคีย์บอร์ด ไปลงไว้ร้านครับก็ซื้อนำเพิ่นแล้วล่ะ สองตัวสามตัวพุ่นเด้กับอาจารย์ต้านี่เอาไปไว้เทิงรถแห่ไปไว้เทิงร้านแล้วมื้อนี้มาโอกาสได้มาเยี่ยมยามฮอดบ้านนะครับได้มาเอา คีย์บอร์ดฮอดบ้านแล้วก็ได้มาเบิ่งรถแห่พร้อม รถเพิ่นมีแต่คันงามๆ เพิ่นกำลังเตรียมคีย์บอร์ดให้นะฮะ
เชิญเชิญครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
เชิญเชิญครับ เก็บเนี่ยยังหน่อยเด้อ
โครงรถเท่าเท่าใด ไอ้เอเอรถหัวลากหัวแท็กซี่มัน
ตอนนั้นเลยมาที่พีเอ็มนี่แปดสิบหกบ่ครับประมาณนี้ ที่ที่ที่เด็กเจ็ดร้อย แต่แต่แรกๆเลยครับ มันได้เฝ้านี่เลยครับบ่ได้เลือกบ่ได้เลือกสีเลือกหยังเลยครับเอาเอามาแบบนี้เลย
ครับ
ได้หาด่วนนั่นนะครับ บ่เอาบ่ครับสิบสองล้อ
โอ้ย เอาสิบล้อก็เลี้ยวยากอยู่
เอออันเดียวอันนี้
อีหลีเด้ สิบล้อก็เลี้ยวยากอยู่เด้
อันนี้เอาไปเรียนเองบ่เรื่องให้ลูกน้องเรียนบ่ครับ
ลูกน้องเล่นครับ
อ๋อเขาล้านมันบ่ตัวนี้
แม่นครับเอาไปไว้ร้าน
อืม ลงลงเสียงกันเรียบร้อยนะครับ
อันนี้เป็นทีมไทยแม่นบ่ครับ
แม่นครับมื้อนี้ไป ระเบียบครับอยู่กับมหาไสครับ
โอ้ เป็นทีมไทยเป็นช่อง YouTube ที่เพิ่นตัดต่อคลิปตัดต่อหยังเป็นทีมไลฟ์สดพร้อม
ฝากฝากแล้วนะครับ <laughs> อยู่ดีไรครับอันนี้
โอ้ย ใส่กล่องรถตัวอาจารย์
อะไรครับ
อืม
ลองบ่ครับอันนี้ประประมาณนี้แหละครับผม
บ่ ครับ
ลงไว้ไว้ให้เรียบร้อยแล้วอ่าของใหม่กับประกันปีนึงครับตัวนี้ อันอันนี้อันนี้จะมีใบประกันอยู่นี่นะครับอันนี้อันนี้อันนี้เขาเขาเก็บไว้เพราะว่าเขาเขาจะเบิ่งใบประกันยามนั้นครับ
ครับ ครับ
นี่ก็มีแฟลชไดรฟ์ครับอยู่นี่ เขาเก็บไว้แยกต่างหากก็ได้หรือเอาไว้นำกล่องก็ได้ครับยามยามนั้นนะเขาก็ไว้คู่กันเพอยามมีปัญหาหยังเขาเขาก็จะเบิ่งเบิ่งใบประกัน มันก็บ่ค่อยมีหรอกครับนอกจากถืกน้ำถืกหยังพวกนี้
มันบ่โดน
แม่นแต่ใส่ปกติก็บ่บ่บ่ถึงนะไอ้ควาดสองยังยังบ่ครับอยู่
ยังอยู่ครับอยู่
ยังอยู่ร้านคือกันบ่ครับอืม อันนี้เป็นเป็นทีมใหม่คนใหม่บ่ครับเล่นตัวนี้อ๋อ
ครับ ทำไม
ก็เลยได้เพิ่มแม่นบ่ครับ
เพิ่มไปอีก คือคนเขาออกเขาก็เอาคีย์บอร์ดเขากลับไปนำแต่ว่าข้างล่างก็มีอยู่
อ๋อห้องร้านก็มีอยู่คือกัน
ก็เลยซื้อไปเพิ่มอีก
อ๋อ แสดงว่าพี่สิกลับพัทยาบ่ครับบัดนี้
แม่นครับกลับไปร้านแล้วนี่
มื้อนี้เลยบ่ครับ
แม่น งานรถแห่บ่มีก็กลับเข้าร้านแล้วสวัสดีครับ
อ๋อ ก็เลยสิสิเดินทางมื้อนี้เลยบ่ครับอืม
ครับกับมาเอาแล้วก็เตลิดกลับไปเลย
แสดงว่าเที่ยวไปเที่ยวมาแม่นบ่ครับ
ครับ เอาใส่กล่องแล้วตัวอาจารย์
โอเคครับผม บ่มีปัญหาเดี๋ยวดูแลให้คือเก่าครับตัวนี้
ย่างไปเบิ่งกัน อ้อมรถนั่นไป อะไรให้ครับ บิวราชสีห์เดินดูรถสิบสองล้อนะครับเผื่อบิวจะซื้อ
ที่ต้องอยู่ลงอีกอีกว่าใหม่เนี่ยผมก็เสริมที่ได้บริษัทง่ายนะครับ
รถแห่สิบสองล้อครับผมคันนี้ของชวมิตร สารคามครับผม บรรยากาศครับเปิดคาง สิบสองล้อครับผม มีที่เปิดคาง ตู้หมุนครับผม แห่ใส่ครับอาจารย์นี่ครับ
แห่บ้านนี้เลยครับไป
โอ้บ้านเจ้าของ
แห่แห่บ้านเดี๋ยวร้อยเลย กำลังเล่งมือเลยครับ
ซื้อบ้านนี้
บ้านผมมันอยู่ในบ้านจัดสรรนะครับ บ่ให้รถแห่เขา
สิบสองล้อครับ
ตอน รถใหม่ๆตอนที่ว่ามีรถผมก็ซื้อในหมู่บ้านฟังตรงข้ามกับบัญชี อันเขาเจ้าก็เลยบ่ให้รถอันบรรทุกเขา เลยได้มาหาซื้อที่อยู่
อ๋อ ซื้อแยกต่างหาก
ซื้อที่อยู่ มันคือผมมาเฮ็ดสวนมาปลูกเรื่องนี้แล้ว
อืม ขยายพื้นที่อยู่ที่มัน
ก็พอดีว่าให้ นอนดีนอนน้อยมัน
อ๋อนอน
ทำพอได้ซ้อมอยู่นั่นเลย
นอนหันเลย
ผู้เฒ่าก็บ่ได้มักอยู่ในบ้านจัดสรรบัดนี้ก็พอดีเลยก็อยู่สวนในทุ่งนั่นล่ะ
อ๋อกับมีสวน พอดีกันเลยตัวนี้ครับ
ครับ
นี่แหละครับคีย์บอร์ดเฮา
เอาไปล้าง
เอาเขาล่างว่าครับ บัดแก้แก้โครงใหม่บ่ครับปีนี้
ตอนแรกผมว่าสิขายโครงเก่าออกบัดนี้
อ๋อเฮ็ดเฮ็ดใหม่เลยบ่ครับ
ครับแม่น
ครับผม
บัดนี้มามาคิดไปมันมันยังใช้ได้อยู่
แม่นอยู่ล่ะเติมต่อเติมเอาดีกว่า
ครับ ก็เลย ก็เลยว่าสิไปเฮ็ดโป้ใหม่เฮ็ดใหม่
อืมเฮ็ดสีใหม่บ่ครับ
ครับ แม่นประมาณนั้นครับเก็บรายละเอียดใหม่
เปลี่ยนลายโครงแม่นครับโอ้ถ้าเฮ็ดใหม่
ครับ เพราะว่ามันไปเฮ็ดโครงใหม่มันก็แปรร้านใช่ไหม
แม่นครับเบิด
ครับ
เบิดหลายทั้งเวลาบัดนี้
ครับทั้งเสียเวลานำ
มันแล้วบ่ทันเนาะครับมันแฮ่งปีนี้แฮ่งมีแต่ผู้เฮ็ดใหม่หลายบัดนี้ครับ
หลายครับ
มันสิโถมกันหลายโพดมีแต่ผู้เกี่ยวกันแม่นบ่ครับบัดนี้ยามยามนั้นก็เลยโอ้อันนั้นถ่ายรูปไว้จักบัดนะต้องอันนั้นเลยนะ
ทางไหนทางไหนทางไหน
ทางนี้ก็ได้ครับ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองโอเคครับ
คร
ครับผัม
บ
โอนเงินเด้อผมสิโอนให้เด้อขอเลขบัญชีนะ
ได้ครับผม อ่าพร้อมเพย์ก็ได้ครับ
ครับเบอร์
อ่าศูนย์แปดหนึ่งครับห้าสี่เก้า
ห้าสี่เก้า
เจ็ดสองสี่สี่ครับ
เจ็ดสองเท่าไหร่ก็สอง
สองเอ้ยหมื่นเก้าเก้าร้อยครับ
หนึ่งเก้าเก้า
ที่จริงมันปรับราคาขึ้นแล้วครับแต่ว่าให้มันเลขมันงาม
นี่เนาะ
แม่นครับผมบ่อยู่แห่เบิ่งแห่นำกันก่อนครับ
เดินทางไกล
<laughs> สิฮอดพู้นดึกปานใดครับบ่ห้าหกทุ่ม
ก็ไปเรื่อยๆครับ
อ๋อจอดพักมันบ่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 อันนี้อืมบัดนี้มื้อใดลงมาอีกบัดเนาะ
ครับ เอ่อวันที่แปดครับ
อ๋อมีงานแห่แม่นบ่ครับจั่งลงมา
ครับแม่น
เอาแสดงว่ามื้อใดมีแห่นี่กลับลงมาตลอดแม่นบ่ครับ
แม่น
ลงลงงาน <laughs> หามีงานเดียวก็ได้ลง ลูกค้าก็หลายตลอดบ่ครับทางพู้นพัทยา
มันมันมัน มันต้องครับมันมันต้องได้มาเองเพราะว่าส่วนมากคนที่จ้างรถแห่ผมมันเป็นฐานฐานแฟนคลับ
แม่น ได้ร้องเอง อ
หมอลำเก่าที่นำเบิ่งหมอลำแต่กี้นั่นนะมันมันได้รัดนำจั่งซั้น
ื ม ถ้าได้ร้องเอง แม่นแม่นครับ
ถ้าถ้าถ้าสิเปิดตลาดใหม่ว่าคนรู้จักใหม่ใหม่มัน
เอานักร้องใหม่ก็ยากแม่นบ่ครับ
มันยากครับ
อืมแม่นอยู่ครับ
ของผมมันยังว่ามันมันพอได้มีเขาเจ้าเคยเบิ่งนำหมอลำซื่อซื่อ
แม่นแม่นครับแต่แต่หมอลำแม่นแม่นแม่นครับแม่น
ส่วนมากก็เป็นผู้เฒ่า
จั่งซั้นแหล้วมันจั่งได้งานตลอด
<laughs> เฒ่าพวกซุมแม่รักจั่งซั้นแหมครับ
ถ้าเอาเด็กน้อยใหม่มาปั้นก็ยากห่ามันกำลังมีกระแสก็อยากออกก็เราก็ยากแหน่แม่นบ่ล่ะดึงเจ้าของไว้ล่ะครับดี
ครับ อันนี้ก็มาแต่ร้านก็ให้มาร้องช่วย
โอ้ไคอยู่ครับว่าไปมา
ร้องวาไรตีเพื่อชีวิตจั่งซี้นะหมือลำก็ร้องเองห่าลางเที่ยลูกชายบ่ไปโรงเรียนก็ให้ลูกชายร้องหมอลำ
อ ม อ๋อ อื
เจ้าของก็จะไปขับรถสิบล้อ
ม อ๋อ <laughs> ขับเองพร้อมติครับ
ขับเองพร้อม
โอ้เป็นตาเมื่อยแท้เนาะ
ขับเองพร้อมไปครับเอาขึ้นรถอันที่คนยกให้ไป
โอเคครับได้เลยครับ
มันมันมีทางใดไปอีกทางนี้ไปทางใดเส้นใด
เขามองไม่ครับทางนี้ไปไกลเลยมันจะอ้อมไปไอ้มีมีกับเส้นนี้ง่ายเส้นนี้เขาในเมือง
ทางเนี่ย ครับ ครับครับเส้นนี้เราอ้อมเขามอมสอนี่บ่
บ่ว่าไอ้ไอ้ไอ้ตรงไปนี่มันจะไปมอสอไปนี่ก็ได้ครับทางนี้นี่เราจะลง
เพราะผมมาลัดธงมาหม้องน้ำท่วมมันน้ำท่วมหลายๆผม
อ๋อ แสดงว่ามันพาลัดธงจีเวพาลัดธง
ผมเอาเอาไว้ไว้ข้างหน้า
ไปข้างหน้า
ครับผมเอาลงล็อกล่างเลยก็ได้
กามันที่ไป อันนี้ก็ไปฮอดฮอดหน้าโรงเรียนนี่เลี้ยวขวามันบ่ครับ
ครับ
ขวาขวาพอสุดหมู่บ้านจะเจอศูนย์เด็กเล็กเขาก็เลี้ยวซ้ายเลย
ครับ เลี้ยวซ้ายแล้วตรงไป
แม่นครับตรงไปซีโร่ขึ้นถนนใหญ่เลยครับ
อ๋อครับผมครับครับ
อันนี้ทางดีอยู่เขาเฮ็ดเพิ่งเฮ็ดใหม่
โอเคครับก็
ลองไปเส้นนี้เบิ่ง
ขอตัวด้วยวันนี้นะครับอาจารย์ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคครับเดินทางปลอดภัยครับสวัสดีครับครับผม
ครับอาจารย์
ครับเด้อครับเด้ออาจารย์ครับผม
ครับวาลี
ครับสวัสดีครับ
ครับจังพ่อกันอีกครับผม
ครับผมครับ ไปครับพี่น้องกลับพัทยาได้คีย์บอร์ดไปแล้วครับวันนี้ครับไปบ๊ายบายเดิน